สวัสดีครับสวัสดีทุกคนและนี่วันนี้ช่องหอยหลอดของเราก็แบบว่าพอดีผมว่างอะครับแล้วผมก็อยากจะกินข้าวอะแต่ว่ากินที่เดิมๆมันก็เบื่อไง ผมก็เลยนั่งเครื่องบินมากินที่เยอรมันแม่งเลยตอนนี้เราก็อยู่กันที่เมือง อาบูดาบิสของ ประเทศเยอรมันนะและนี่ก็คือบรรยากาศ ร้านที่ผมมากินเดี๋ยวพาไปดูดีกว่า ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยวนะคะ
อะไร
คุณแต่งตัวมาดูดีมากเลยนะคะ แต่ว่า
ทำไมอะ
ทำไม คุณไม่ให้เกียรติร้านหน่อยคะ กางเกงคุณ
แต่งตัวเหมือนอยู่บ้านนะครับก็แบบว่ามันชิวๆอะครับไม่รู้จะแบบ แต่งตัวให้ดูดีทำไมอะปกติก็หล่ออยู่แล้วไง
จะเปลี่ยนเสื้อทำไมคะเนี่ย <chuckles>
ปกติก็หล่ออยู่แล้วก็เลยเออแต่งแค่ครึ่งครึ่งท่อนบนก็พอ
อื้อฮือ ค่ะ
มาตามมาเลยครับ เราจะมารีวิว
เฮ้ย อันนี้มันบ้านเขา
บ้านเรา <laughs> หยอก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 ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ครับผมที่เห็นข้างหลังนี้ก็เป็นน้ำพุที่ผมบอกให้เขาสร้างก่อนที่ผมจะมากินที่ร้านนี้นะ อันนี้ผมหมดไปประมาณนักห้าแสน ห้าแสนห้าแสนยูโรนะเนี่ยครับห้าแสนยูโรที่ผมหมดไปอะครับ
โอ้โฮ
เป็นไง คือไอ้ห้าแสนที่ผมจ่ายไปมัน มันไม่ได้ระแคะระคายกระเป๋าตังค์ของผมเลยอะผมก็เลยอ่ะโอเคก่อนมากินสร้างให้ก่อนแล้วเขาก็รีบสร้างให้ผมก่อนที่ผมจะกินที่ร้านนี้
มีบรรยากาศนะคะ ในร้านเนาะ เราสามารถนั่งข้างนอกได้นะ แต่เวลานี้เราไม่สามารถนั่งข้างนอกได้นะคะ เอ๊ะ เราเจอใครก็ไม่รู้ เอ๊ะ คุณมานั่งทำอะไรตรงนี้
นะ
หือ
ชิลอะชิลอะอยากจะผ่อนคลายอะก็เลยมานอนตรงนี้สักหน่อยอะ
อื้อฮือ
มานวดให้พี่น้อง เดี๋ยวพี่ห้าร้อย โอ้ยไม่เจ็บเจ็บใจ จริงไม่เจ็บใจ เหรอ ไอ้สองเหรอ ธุรกิจที่ฉันบอกแกว่าให้ไปทำอะไปถึงไหนแล้ววะ อะไรนะ เงินหายไปห้าสิบล้านเฮ้ยธุรกิจพันล้านเนี่ย มันก็เยอะแต่ว่ามึงปล่อยเงินห้าสิบล้านหลุดไปได้ไงเนี่ย ไปตามมาให้อัวนะ ถ้าไม่อยากเจ็บตัว เพราะว่าตอนเนี้ยลูกเมียเรือ อัวจับเป็นตัวประกันละ ถ้าเงินอัวหายไปนะแค่บาทเดียวนะ นี่ตั้งห้าสิบล้านนะ หรือเจออัวแน่เข้าใจปะ จัดการมาเออ ดีดี
คุณคะ คุณคะ คุณคุยกับใครคะ
คุยกับลูกน้องพี่อะน้องโทรศัพท์รุ่นใหม่นี้เป็น
อันนี้ อ๋อ
รุ่นแบบบลูทูธ
โอเค
เดี๋ยวมันจะออกปีหน้าแต่ว่าพอดีพี่แบบว่าได้อภิสิทธิ์ก่อนไงพี่คุยกับบริษัทเขา
อืม
รู้จักเขาแบบเออเส้นสาย connection อะไรเงี้ยเขาเลยให้พี่มาใช้ก่อนปีแรกก่อนที่จะวางตลาด
โม้เก่
แล้วเมื่อกี้คุยกับไอ้สอง ไอ้สองมันทำเงินอ้วหาย เงินพี่หายไปห้าสิบล้าน โคตรเดือดเลยกู บอกแม่งให้เอาเงินมาคืน ถ้าไม่คืนเจ็บตัวแน่ เพราะว่าเราจับลูกเมียมันเป็นตัวประกันแล้ว โคตรเซ็งเลยแม่งจะมาพักผ่อนซะหน่อย ธุรกิจแม่งมีปัญหา เซ็งจริง
อืม โหคุณโด คุณทานอะไรคะเนี่ย โหน่ากินมากเลยค่ะ อันนี้สเต็กของคุณโดเขานะคะ อ่า
ว้าว
และของเราจะเป็น กีวีสมูทตี้นะคะ ต้องมีกาแฟด้วยนะ ลองมาชิมดูเนาะ อืมว่ากีวีรสชาติ
เป็นไงบ้างครับ
อืม กีวีสด อร่อยชื่นใจ
ยอด กินตอนนี้หลับตอนไหน
แต่ว่า กาแฟมันจะต้องกินแบบ ลงมาจากข้างล่าง
เป็นไง
อืม อร่อยมากๆเลย
ว้าว
มันเป็นน้ำส้มสดไง สุดยอด มีเนื้อกีวีสดด้วยเลยนะ
เอากินเปล่า อืมเขาไม่กินนะ ไม่รู้ทำไมคนไทยเขาไม่ชอบอะไรกะหรี่อืม อืม เฮ้ย เนื้อมันแบบ เนื้อแบบ เออแบบละลายในปากอ่ะ
เดี๋ยวนะ
ฮะ <laughs> อ่า
แหม
กินเป็นไหมลืม เขาน่าจะชอบกาแฟเขาอาจจะไม่ชอบน้ำกีวี กินลูก กิน กิน มานี่เราสั่งสเต็กหมูพริกไทยดำไปใช่ไหม จำไม่ได้ จำได้เดี๋ยวลองมากินดู กินก่อนคำแรก คำแรก จิ้ม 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 ให้ดูใกล้ๆชิม อืม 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 อืม
ยังไงบ้างคะ คุณโด
เต็มปากเต็มคำนะ คือ คือถ้าดูสเต็กนะครับ เขาก็จะให้มาแบบ ชิ้นแบบว่าไม่บางนะ ชิ้นแบบค่อนข้างหนาอยู่ ผมลองจิ้ม จิ้มกับไอ้ซอสมะเขือเทศนะครับ ปกติเราจะกินกันนี้ใช่ไหม อันนี้ลองเปลี่ยน เปลี่ยน feel บ้าง อืม อืม ง่ายว่ะ เพราะว่า ให้เยอะอยู่นะ นะ อีกตะคำ อืม ยอด ไฟบ้างไฟ อืม
นี่ เรามาลองชิมไก่ย่างดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นไงบ้างเนาะ จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่ว
Okay.
เป็นไงบ้างครับ
อร่อยมาก
ยอดเนาะ
อืมอันนี้อร่อยจริงอันนี้อร่อยมาก
อืมไหนขอดู
ข้าวแกงเขียวหวานไก่ย่าง
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวดูข้าวก่อนอ๋อ
คุณ มันเข้ากันมาก อร่อยมาก
เดี๋ยวเด้อ
ไก่คือนุ่มมาก
ว้าว
ไก่นุ่มจริง
ยุงบินผ่านเลยว่ะในเฟรม
แล้วจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วนะ
โอ้ย
อืม
น้ำลายไหลเลย
มันจะหก มันจะหก
เต็มเต็มคำ
อืม ไก่นุ่มมาก
ว้าว ฟรับ
อืม อืม ต้องกินคู่กับข้าวนะ
จ้ะ กินกับข้าวนะจ๊ะ ฟรับรับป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 ับ
อืม อร่อยอ่ะ
ยอด
โอ้ นี่คือห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องน้ำกันเลยเนาะ หรูหรามาก สะอาดมากจ้า โอ้ มันสบายมากเลยใช่ไหมคะคุณ
เออโอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะครับชอบหรือไม่ชอบสำหรับที่เราพาทุกคนมากินอาหารกันถึงที่เยอรมันนะฮะเป็นไงบรรยากาศร้าน ซึ่งร้านที่เห็นนี้พี่สั่งตกแต่งเองนะน้องๆทุกคนและถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญที่สุดกดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของช่องหอยหลอดของเราและคลิปต่อไปของเราจะเป็นอะไรก็ ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีจ้า